สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆ มาฝากกันด้วยค่ะ ลองเลย หมอญี่ปุ่นแนะนำ ลดเอวด้วยการเดิน สาม วัน ลดถึง สิบ กิโลกรัม การมีรูปร่างที่ดี มีสัดส่วนที่ดีนั้น เป็นสิ่งที่หลายคนมีความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ บางคนอดอาหารเพื่อให้น้ำหนักลด บางคนแทบไม่กินอะไร เพื่อให้น้ำหนักลด แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น การอดอาหารทำให้น้ำหนักลดก็จริง แต่สุขภาพก็แย่ลงตามไปด้วยค่ะ คุณหมอชาวญี่ปุ่นได้ทำการค้นพบวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องเข้าคอร์สราคาแพง ไม่ต้องซื้อยากิน เพียงแค่ สาม วันจะเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอย่างไรกันบ้าง การลดพุงด้วยการเดิน สาม วัน ง่ายอย่าบอกใคร เพียงแค่เวลาเดินให้เกร็งหน้าท้อง และปล่อยลมออก และกำหนดลมหายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะ เมื่อก้าวเท้าขวาให้นับหนึ่ง พร้อมเกร็งหน้าท้อง พอก้าวเท้าซ้ายให้นับสอง ปล่อยหน้าท้องให้สบายๆ ไม่ต้องเกร็ง ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังคิดว่าวิธีลดพุงนี้ได้ผลจริงหรอ นายแพทย์ญี่ปุ่นได้ลองวิธีนี้ดูภายใน สาม เดือน เขาสามารถลดน้ำหนักได้กว่า สิบ กิโลกรัม รอบเอวหายไป สิบเจ็ด เซนติเมตร ผ่านไป สาม ปี หุ่นก็ไม่กลับมาอ้วน แถมยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น สัดส่วนดีขึ้น สร้างความมั่นใจได้มากขึ้น และยังมีอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือ เวลาเดินให้เดินหลังตรง และเกร็งหน้าท้อง วิธีออกกำลังกายนี้ นอกจากน้ำหนักจะลดแล้ว ยังช่วยลดแคลอรี่ด้วยค่ะ ห่วงยางที่อยู่รอบๆตัวของเรานั้น จะอัดแน่นไปด้วยไขมัน สาเหตุหลักเป็นเพราะไม่ได้ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ดังนั้น ถ้าใครไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย แล้วอยากหุ่นดี อยากให้ได้ลองดูวิธีนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ รับรองว่าผลที่ได้ออกมานั้นจะดีมากค่ะ หุ่นของคุณและสุขภาพร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ